เรามาเรียนมูลกรรมฐานนี่ เรื่องโลมา <laughs> จะลืมนะจ๊ะ ครูผู้ใหญ่จำเป็นจะต้องอธิบายให้ขยายความขึ้นมานิดหน่อย เพราะว่าอุปัชฌาย์จะไม่มีโอกาสได้ขยายความเพราะเรียงแถวก็ไปเลยอย่างเงี้ยบวช นี่นะจำเป็นนะ เกสาโลมานะคะตันตาตะโจ <laughs> อยากฟังไหม อ่าหัวใจเราจะได้ตรงกัน ลูกนาคธรรมทายาทที่รักทั้งหลายอยากฟังไหมจ๊ะ รับฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ หัวใจเราตรงกันไหมจ๊ะ ตรงกันนะ หลังจากที่นักเรียนอนุบาลทุกคนได้ฟัง เรื่องราวความไม่งามของผมไปแล้ว นี่นะ <laughs> เมื่อวานเราเราฟังกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ วันนี้ <laughs> ครูไม่ใหญ่ก็จะมา นี่นะ มาเว้ากันต่อ ในเรื่องของโลมา <laughs> โลมาหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าเส้นขน นี่นะจ๊ะ <laughs> โลมาในที่นี้ไม่ใช่ปลาโลมา เดี๋ยว มันเขียนเหมือนเหมือนกันนะจ๊ะ โลมาในที่นี้ไม่ใช่ปลาโลมา <laughs> นี่นะ โอ้ แต่เป็นอีกชื่อหนึ่งที่ใช้เรียกเส้นขน เป็นภาษาบาลีใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
อ่านี่จ้ะ ขน นี่คือสิ่ง ที่ชอบขึ้นตามผิวหนัง <laughs> ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าของคนและสัตว์แทบทุกชนิด มีทั้ง <laughs> เส้นเล็ก <laughs> ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะ เส้นใหญ่ เส้นสั้น เส้นยาว เส้นหยิก เส้นเหยียด ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามล้วน <laughs> มีขนติดตัวมาตั้งแต่เกิดทั้งสิ้น อาทิเช่น ลูกช้าง ลูกหมี ลูกจิงโจ้ ลูกกระรอก ลูกกระต่าย ลูกนก ลูกลิง หรือลูกคน <laughs> นี่นะ นี่จ้ะ แมวก็มีขน <laughs> นี่ มีคลิปน่ารักทีเดียว แมวเลี้ยงหนู แมวเลี้ยงหนูจ้ะ อืม
เรื่องของหมูหมากาไก่มักสร้างเซอร์ไพรส์มีเรื่องประหลาดอยู่บ่อยๆ อย่างที่บ้านของคุณพี่ชาวปากน้ำสมุทรปราการ ประหลาดเอามากๆ แม่แมวตัวนี้มันมีลูกอ่อน คุณพี่เจ้าของแมวก็เลยนำไปเลี้ยงไว้ในโอ่ง ดูดีๆ นอกจากลูกแมวเหมียวที่กำลังดูดนมแม่อยู่ ไอ้ที่หางมันแหลมๆ ตัวก็เล็กนิดเดียว เอ๊ะ ไม่ใช่ลูกแมวนี่นา นี่มันลูกหนูชัดชัด เอ้า แล้วไงล่ะแก มันนอนกินนมแม่แมวอยู่ได้ยังไง ปกติแมวกับหนูมันเป็นคู่อริกัน ใครๆก็รู้ สงสัยโลกนี้มันเปลี่ยนไปมาก คู่อริกันแท้ๆ กลับกลายมาเป็นซะยิ่งกว่าญาติสนิทกันได้
ไปเอาหนูมาให้มาให้ลูกเขากิน
อาทิตย์นึงแล้ว
เขาเอามาให้ลูกเขาเล่น แล้วลูกไม่เล่นก็เลยลูกลูกหนูไม่มีนมกินก็เลยกินนมแมว แล้วมันก็เลย
แล้วดูดูเจ้าแม่แมวเนี่ย มันดูแลเจ้าลูกหนูยอมให้กินนมเหมือนเป็นลูกของตัวเองซะงั้น เห็นสัตว์ต่างสายพันธุ์ทั้งที่เป็นศัตรูกันยังกลับมารักกันได้ ใครที่เคยไม่ชอบหน้ากันแล้วก็ลองหันมาดูแม่แมวกับลูกหนูบ้าง อาจได้แง่คิดนะ ขอบอก
อืม ส่วนพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์น้ำโดยส่วนใหญ่จะไม่มีขนให้เห็นเลย แต่ว่าปลาดุกก็ไม่ทราบว่าจัดว่าเป็นขนหรือเปล่า เพราะมีหนวดแปดเส้นเนี่ย อยู่ที่ปากของมันเนาะ อ๋อ <laughs> ขนมีชื่อเรียกต่างๆกันไปต่างๆนานา ต่างกันนะจ๊ะ ขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นอยู่บริเวณส่วนไหนของร่างกายของ ของคน เช่นที่ขึ้นบริเวณเหนือตาเราเรียกว่า ขนคิ้วจ้า <laughs> ถ้าเหนือริมฝีปากเราเรียกว่า ถ้าขนขึ้นบริเวณคางเราเรียกว่า เคราขนขึ้นที่ตาเราเรียกว่า ขึ้นที่รูจมูก บริเวณหน้าอก นี่ ภายใต้วงแขน <laughs> ถ้าบริเวณแข้งล่ะ อ๋อนี่ <laughs> เรียกว่าเป็นขนที่ไม่เหงาเลย เพราะขนมีเพื่อนอยู่ทั่วทั้งตัว เต็มไปหมดเลย นี่เนาะ รู้จักชื่อขนมาก็เยอะแยะแล้ว นักเรียนนะจ๊ะทราบไหมว่า ขนที่อยู่ตามตัวเรานั้นมีหน้าที่ที่สำคัญอย่างไรบ้าง เออ หน้าที่สำคัญของขนก็เหมือนกับผมนั่นแหละ คือคอยป้องกันอวัยวะที่มันขึ้นปกคลุมอยู่ ให้รอดพ้นจากอันตรายภายนอก ยกตัวอย่างเช่นขนตา มีหน้าที่ปกป้อง ดวงตาให้ปลอดภัยจากการถูก รบกวนโดยฝุ่นละออง ขนจมูกหน้าที่เหมือนเครื่องฟอกอากาศ <laughs> ที่คอยกรองฝุ่นละอองเม็ดเล็กๆออกจากอากาศที่เราหายใจเป็นต้น แต่มักจะไม่ค่อยชอบกันเนอะ แต่ถ้าใครสั่งสมบุญมาอย่างดี ก็จะมีขนอ่อนที่ฝ่าเท้าด้วย เหมือนอย่างพระโสนกรวิสะ เป็นเลิศทางด้านความเพียร พระโสนกริวิสะนะจ๊ะ ไม่ว่าท่านจะเดินไปที่ไหนก็ตามขนนี้จะทำหน้าที่เหมือนพรม นุ่มๆรองรับฝ่าเท้าของท่านอยู่ตลอดเวลาเลย โอ้ เอาอีกไหม นี่หนอ คนโดยทั่วไปยังถือว่าขนเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมเพิ่มเสน่ห์ ให้กับเรือนร่างและใบหน้าอีกด้วย โดยเฉพาะคุณผู้หญิง หรือคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงาม <laughs> มักจะให้ความสำคัญกับเส้นขนมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาขนคิ้วให้โค้งคม โดยการโกน หรือปรับปรุงขนตาให้สวยปิ๊ง โดยการทั้งปัด และดัดให้โค้งเข้มงอนงาม นี่นะ ยังไม่เพียงพอเท่านั้นขนบริเวณไหนเป็นส่วนเกินของความงาม เธอก็จะรีบกำจัดด้วยวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถอนการแว็ก นี่นะจ๊ะ คือใช้แผ่นกาวแปะดึง เส้นขนนั้นออก โอ้โหนี่รอบรู้ไปเขาหมดเลย ในต่างประเทศโอ้โหนี่น่า อ่าน่าทึ่ง ต่างประเทศถึงกับให้ความสำคัญของขนบนใบหน้า โดยการจัดประกวด หนวดเคราของท่านชายแมนแมน อ่านี่นะจ๊ะ ในงานนี้มีหนวดเคราหลากหลายดีไซน์ ให้เราได้ตื่นตาตื่นใจกันเนี่ยอย่างนึกไม่ถึงเลย แต่ละแบบแต่ละสไตล์ล้วนทำให้ผู้ชมต่างรู้สึกอรเตและ Amazing เป็นอย่างมาก ซึ่งดูแล้วกว่าผู้เข้าประกวดจะได้หนวดอย่างที่ต้องการ ก็คงจะหมดเวลาไปกับมันอย่างมากมายเลยทีเดียว นับตั้งแต่ปลูกหนวด แล้วก็ปล่อยให้มันยาว ซึ่งต้องคอยตัดแต่งดูแลอยู่เสมอ จะรับทานอะไรแต่ละทีก็ลำบาก เพราะติดหนวด <laughs> หายใจแต่ละทีคงจะไม่ราบรื่น นี่นะจ๊ะ นี่เพราะว่ามันจักขาจีนี่ นี่นึกไปถึงเลยที่เราดูสินี่เห็นไหมจ๊ะ อืม โอ้โหแล้วรับประทานอาหารไง โอ้โห นี่โอ้ โอ้ คือไม่รู้จะเอาไงนะ โอ้โห มานี่อีกนี่ โอ้โหดูสิ ทำได้ไงเนาะนี่เนาะ นี่โอ้โห ยังกับเขาคาราบาวเนอะ โอ้โหเนี่ยลังนกกระจาบเนี่ย เออนี่เราเชื่อเลยเนาะ นี่นกกระจาบก็ไปทำรังได้นะ โอ้ <laughs> นี่นะไปนั้นนี่ โลมานี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะจ๊ะ หลังจากที่เราทราบถึงหน้าที่ และความสำคัญของเส้นขนกันแบบคร่าวๆแล้ว เราลองมาดูลักษณะทางกายภาพของเส้นขนกันอีกสักนิดหนึ่ง โครงสร้างของเส้นขนก็คล้ายเส้นผม ขนทุกเส้นจะประกอบไปด้วยเส้นขนรากขนและขุมขน นี่จ้ะ ซึ่งตามปกติแล้วขนของมนุษย์อย่างเราเราท่านท่านนี้ มีปริมาณเส้นขนเฉลี่ย ราวๆถ่ายสิจ้ะ กี่ขุม ประมาณ เก้าหมื่น ขุม ซึ่งเส้นขนเหล่านี้จะกระจายอยู่ ทั่วร่างกายของเรานะจ๊ะ หากไม่มีอะไรผิดปกติ เส้นขนบนร่างกายของมนุษย์ทุกคน จะสามารถผลิตขนได้ตลอดชีวิต โดยเส้นขนจะทำงานติดต่อกันเป็นเวลานาน สองถึงห้า ปี คือพอขนเก่าร่วงหล่น ขนใหม่ก็ขึ้นมาแทนที่ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งปรากฏการณ์นี้ถ้าใครไม่ได้สังเกตก็จะไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ หลังจากนั้นเซลล์ขนก็จะหยุดพักผ่อนลองฮอลิเดย์เป็นเวลาถึง สี่ถึงหก เดือน ซึ่งช่วงเวลาการทำงานและช่วงเวลาการพักผ่อนของเซลล์ขนต่างๆ จะไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน <laughs> ค่อยๆทยอยนะจ๊ะ เราจะเกิดขึ้นพร้อมกันแบบจูๆขนก็พร้อมใจก็ร่วงทั้งตัว <laughs> ตัวเราคงจะเหมือนต้นไม้ในฤดูใบไม้ร่วง ที่เปลือยเปล่าเหลือแต่กิ่งแห้งๆ หรือเหมือน <laughs> เหมือนไก่ที่ถูกถอนขน <laughs> จนหมดตัวซึ่งโอ้ นี่เนาะ คงไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่เนาะ ในกรณีคนที่มีอายุน้อย เส้นขนที่ทำงานจะมีจำนวนมากกว่า เส้นขนที่พักผ่อน แต่เมื่อคนคนนั้นมีอายุมากขึ้น เส้นขนที่พักผ่อนจะมีจำนวนมากกว่าเส้นที่ทำงาน ดังนั้นในยามที่เราชราภาพ นอกจากขนจะเจริญเติบโตช้าแล้ว ขนยังมีจำนวนลดลงและมีขนาดที่เล็กลงไปกว่าเดิมอีกด้วย และเมื่อกลุ่มเซลล์ขนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันหยุดทำงานกันมากขึ้นมากขึ้น ผิวหนังบริเวณนั้นก็ปราศจากขนไปในที่สุด นี่นะจ๊ะ เราจะเริ่มสังเกตเห็นถึงความไม่จีรังยั่งยืนของเส้นขน บนตัวเราทีละนิด ทีละนิด ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามา นี่นะศึกษาเรื่องความไม่งามไม่งามของเส้นขนกันเลยจ้ะ นี่ ตามปกติแล้วเส้นขนเป็นสิ่งปกคลุม ร่างกายที่ทำหน้าที่ป้องกันฝุ่นละออง ป้องกันฝุ่นละอองนะจ๊ะแต่ถ้าพิจารณาดีๆแล้ว ขนก็แบบเดียวกับผมนี่แหละ คือเป็นพรมดักฝุ่นชั้นดี แถมยังเป็นพื้นที่ที่กว้างที่สุด ที่รองรับสิ่งสกปรกบนร่างกายของเราอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเหงื่อใครหรือสิ่งสกปรกต่างๆ ก็มักติดอยู่กับขน ถ้าไม่เชื่อก็ลองไม่อาบน้ำสักสองสามวัน ก็จะรู้ทันทีว่าตัวเราเหนียวเหนอะหนะ ไม่สบายตัวอย่างสุดๆเลย ตามทันไหม ขนนอกจากจะเป็นที่เก็บฝุ่นแล้ว ขนยังเป็นที่เก็บกักเชื้อโรคต่างๆอีกด้วย อย่างขนตาเนี่ยจริงๆแล้วเอาไว้กันฝุ่น แต่ในบางครั้งขนตาก็เข้าตาเรา <laughs> แทนฝุ่นเสียเองนี่เนาะ แถมยังทำให้ตาเราดวงตาเราระคายเคือง เคืองแล้วก็คัน นะ คันแล้วก็ต้องขยี้ ขยี้ไปขยี้มาตาเราก็อักเสบ แดงไปแล้ว และเชื่อหรือไม่ว่าเหงื่อของคนเรานั้น แท้ที่จริงแล้วไม่มีกลิ่นเลย แต่ที่เราได้กลิ่นเหงื่อนั้นทั้งนี้ก็เป็นเพราะ เหงื่อที่ไปผสมกับแบคทีเรีย ที่จับตัวอยู่บนบนเส้นขนและผิวหนัง ซึ่งเมื่อมารวมกับกรดไขมันจากอาหารที่เรา รับทานเข้าไปด้วยจึงทำให้เกิดกลิ่นขึ้นมาได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในความไม่งามของเส้นขนบนร่างกายเรานะจ๊ะ ขนยังเป็น สาเหตุหนึ่งที่ ทำให้เกิดภูเขาบนผิวหนังของเรา หรือที่เรารู้จักกันดีว่าสิว นี่นะ เช่นสิวเสี้ยนสิวหัวดำสิวหัวหนอง สิวหัวช้างสิวอุดตันเป็นต้น ตรงไหนมีขนตรงนั้นมีสิทธิ์มีสิวได้ทุกเมื่อ ซึ่งปัญหาเรื่องสิวนี่แหละเป็นปัญหาเป็นปัญหาระดับโลกเลย เออไม่แพ้น้ำมันเนาะ และเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ทั้งคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงและคุณผู้หญิงต้องเสียเงิน เสียทองเสียสตางค์ไปอย่างมากมายเพื่อรักษาสิวนี้ให้หายไป ปัญหาระดับโลกเลยนะจ๊ะ ยังไม่พอยังเสียเวลาอีกด้วย บางคนต้องสูญเสียเวลาทั้งชีวิตไปเนี่ยเพื่อรัก <laughs> รักษาสิวของตนเองให้หายนะจ๊ะ รักษาสิวตนเองให้หาย <laughs> แต่เป็นหนุ่มๆก็นั่งแกะสิวทั้งวัน ยิ่งทายาที่ใช้รักษาไม่ทันใจบางคนถึงกับ <laughs> ขนาดพิฆาตสิว แต่การกดบี้บีบเค้นสารพัด เหมือนกับว่ากำลังรีดข้าว <laughs> รีดข้าวจากสิวนะ <laughs> กดบี้บีบเค้น นี่จนกระจนกระทั่งน้ำเลือดน้ำหนองแล้วหัวสิวพุ่งปรี๊ดออกมายังไม่พอบางคนยังแอบชื่นชมผลงานด้วยการนำเศษสิว <laughs> ที่แกะได้นี่นะ มาดมมาชิม <laughs> ทำมันไม่รู้ <laughs> อันนี้นะ ผ่านจากสิวก็ ก็มาเรื่อง โรคที่เกิดจากขน โอ้ไม่ไหวอ่ะอย่างนี้เนี่ย โลมาเนาะ นี่ก็ปลาโลมา ไม่น่าเชื่อว่าขนถ้าขึ้นแบบไม่ตั้งใจ ก็เป็นทางมาแห่ง <laughs> โรค <laughs> ขนคุดได้ นี่แหละจ้ะ เราจึงยังไม่ต้องขยายความนี่นะ โรคขนคุดเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้ทั่วไป <laughs> ใครที่เป็นโรคนี้รูขุมขนจะมีลักษณะเป็นตุ่ม <laughs> แข็งนูนกันมาบนผิว และดูเหมือน <laughs> เหมือนอะไรจ๊ะ เหมือนอะไรลองดูสิจ๊ะ หนังไก่ เหมือนหนังไก่ เวลาลูบๆดูผิวจะขรุขระ อืม ส่วนสาเหตุที่ทำให้คนเป็นโรคขนคุด ทางการแพทย์ก็ได้กล่าวไว้ว่าเกิดจากการอุดตันบริเวณปากท่อของรูขุมขน แต่จะเป็นในบางตำแหน่ง ซึ่งส่วนใหญ่พบในบริเวณแผ่นหลังและต้นแขนด้านนอก และบริเวณต้นแขนก็พบบ้างประปราย อีกทั้งยังพบได้บริเวณต้นขาสีข้างสะโพกน่อง น้อยครั้งที่จะพบบริเวณผิวหน้า ลักษณะของโรคขนคุดนี่ก็ จะคล้ายกับสิวอุดตันนะนะ นี่บางทีข้างในตั้ง ขดกันตั้งเซนหนึ่งนะ อืม ขนมีมากไปก็ไม่ดี มีน้อยไปก็ ไม่ดี มีชายอยู่คนหนึ่ง เขามีขนเกิดขึ้นทั้งตัวเลย เรียกได้ว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ร้อยละเก้าสิบหกของร่างกายจะเต็มไปด้วยขน จนใครๆ มองเขาว่า เขาเป็นอะไรเนี่ย มนุษย์ว่านอน แต่ในวิกฤตของชีวิตชายคนนี้กลับมองเป็นโอกาส มีทั้งบุญและวิบากกรรมนะ เขาได้มองข้ามสิ่งที่เขาไม่สมบูรณ์ในร่างกาย และก็พัฒนาจุดเด่นเขาทางด้านเสียง จนกระทั่งชายคนนี้ได้แปรเปลี่ยนจากคนโนเนม กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ นักร้องชื่อดังในแถบทางใต้ของประเทศจีน ชายคนนี้มีชื่อว่าอิ๋วเจิ้นหวน อิ๋วเจิ้นหวน แต่ท้ายที่สุดอิ๋วเจิ้นหวนก็ต้องเข้ารับการผ่าตัด เพราะขนได้ เริ่มยาวเข้าไปในช่องหู ทำให้การได้ยินของเขาไม่สมบูรณ์ นี่นี่จ้า นี่ นี่ มีทั้งวิบากกรรม ทั้งบุญและบาปส่งผลพร้อมกัน จากเรื่องราวที่กล่าวมาข้างต้นจึงเป็นที่มาว่าทำไม ตามหลักพระพุทธศาสนา โลมาหรือเส้นขนถึงถูกเรียกว่าเป็นสิ่งปฏิกูล เป็นของไม่สวยไม่งาม ขนที่อยู่บนร่างกายของเรานั้นมีทั้งคุณและโทษ จงอย่ายึดติดอะไรกับขนมาก จนเราเสียสมดุลและอิสรภาพของใจ <laughs> จงอยู่กับขนอย่างเจ้านาย แต่จะให้ขนนั้นมาเป็นเจ้านายเรา ไม่เช่นนั้นก็จะต้องคอยเป็นทาสของเส้นขนไปตลอดชีวิต เพราะขนถือเป็นสิ่งปฏิกูลที่เราทุกคนไม่ควรไปยึดติด และเห็นว่ามันเป็นของสวยของงาม และการยึดติดในสิ่งเหล่านี้จะทำให้ใจเราออกห่างจากศูนย์กลางกาย และเป็นอุปสรรคต่อการทำใจหยุดใจนิ่ง นี่นะจ๊ะ สมมติว่าไปติด ที่เส้นขนเหนือลูกในตาเนี่ย อ่า แล้วที่เปลือกตา อืม ไม่หยุดเลยกันแล้วกันเนี่ย <laughs> มันไปหยุดอยู่แถวๆนั้นเนาะ ไม่หยุดที่ศูนย์กลางกายเลย นี่แหละจะอุปสรรคการทำใจหยุดนิ่ง พระอุปัชฌาย์จึงต้องเอามาสอน นี่นะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ โอ้ นี่เนาะ